อันดับแรกภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุด ดังนั้นเนี่ยเรื่องของโปรไบโอติกวันนั้นไพวี่คุณไพวัน ไปที่ เค เค ซี แล้วก็จริงๆอ่ะเป็นห่วงเขาที่เขากินแล้วแบบหนักมากก็เลยจะเอาโปรไบโอติกไปให้เขากิน แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็เป็นเป็นไลฟ์แบบเอาน้องมาแกงอย่างที่เห็นโปรไบโอติกเนี่ยเป็น เป็นแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เป็น อวัยวะที่เสริมภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุด ในร่างกาย ไม่ใช่เม็ดเลือดขาว เพราะว่าเมื่อเรากินเข้าไปลำไส้อะ มันเหมือนท่อ เวลาที่เราจะดูดซึมอะไรก็ตามอ่ะมันเหมือนดูดซึมออกจากสายยาง ดังนั้นเนี่ยถ้าสายยางข้างข้างๆมีตะกันไปหมดเลย แล้วแบบแล้วแล้วคนทำงานอ่ะ คนสวนตรงเนี้ย ตัวเลอะแย่ไปหมดเลยเนี่ย เวลาคุณกินอะไรดี แล้วมันจะยังไง มันจะซึมได้ไหมทั้งลำไส้เลยนะ พูดถึงทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่หมดเลยนะ ฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันคือเหมือนสายยางอะถ้าสายยางมีตะไคร่น้ำเต็มไปหมดเลยอะ สถานที่อยู่หรือแบคทีเรียประจำถิ่น หรือโปรไบโอติกนั่นแหละ มันจะทำงานได้ดีไหมข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเมื่อสารอาหารมันซึมผ่านเข้าไปโอ้โหตรงนี้เลยมีเยอะมากเลย มี ต่อมน้ำเหลืองมีต่อมใด ๆ และมีแบบทุกต่อมเลยเยอะมาก มีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงเต็มไปหมด เนื่องจากว่ามันต้องเอาอาหารไปเลี้ยงทางร่างกาย ฉะนั้นเนี่ยแบคทีเรียที่มันอยู่ตรงลำไส้ใหญ่อะมันเรียกว่าโปรไบโอติก ตัวเนี้ยมันเสริมภูมิคุ้มกันเนื่องจากถ้าลำไส้ใหญ่ไม่ทำทำงานไม่ดี แล้วมันก็ดูดดูดดูดเอาแต่สารพิษเข้าไป ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นสิวเท่าไหร่คุณก็รักษาไม่หาย หมอเคยเจอนะ คนที่รักษาสิวไม่เคยหายเลยจากการท้องผูก แล้วก็กินอะไรดีๆเข้าไป แต่มันมันเอามาจากท่อยางสายยางที่มันเป็นตะกันข้างในอ่ะ ดังนั้นเนี่ยหมอถึงได้บอกว่าโอเคดีท็อกซ์อันนี้อันนี้เวอร์ชันเก่านะโฉมเก่าแต่เหมือนกัน แต่โฉมใหม่คือชื่อ เค เค ซี ละ อันนี้เป็นดีท็อกซ์ที่ลอกเมือกลำไส้คือกวาด อันนี้คือกล้าท้าเลยหมอเชื่อว่า ห้า ปีที่ขายมาน่าจะมีเป็นแสนกล่องอะค่ะ เยอะมากอะคือ best seller เคยขาดตลาดไปแล้ว เมื่อ เมื่อ เดือนที่แล้วคือขาดตลาดไปเลยเกือบสองเดือน เพราะว่า material ทุกอย่างนำเข้า แล้วมันนำเข้ามาไม่ได้เพราะว่าการขนส่งเดินทางมันไม่สะดวกเนื่องจากโควิด อันนี้นำเข้ามาแล้ว รีบสั่งก่อนมันจะหมดสต็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คืออันเนี้ยให้กินวันเว้นวันก็ได้ มันกวาดตั้งแต่บนลงล่าง มันจะได้ทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปหมดเลย มันเป็นทั้งพรีไบโอติกและมันเป็นตัวเขาเรียกว่ากวาดกวาดลำไส้อะมันเป็นแบบ non soluble หรือว่าไม่ละลายน้ำ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตาข่าย เวลากินหมูกระทะคืนเย็นวันไหนกินหมูกระทะ ดักไปเลย มันดักแล้วออกมาเป็นไขมันตอนเช้า แต่ให้มั่นใจนะว่า แปด ชั่วโมง หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นอยู่กับธาตุ ธาตุแข็งก็ แปด ชั่วโมง ไม่ธาตุไม่แข็งก็ หก ชั่วโมง คือให้ผสมน้ำกินก่อนนอน แต่วันรุ่งขึ้นต้องมีห้องน้ำเข้า มันจะพรึดออกมาเป็นแบบ เป็นรูปลำไส้ แล้วกลิ่นนี้จะแบบรู้เลยว่าเราหมักหมมแค่ไหน พูดอย่างนี้เลย กล้าท้าเลยกล่องเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องกล่องเดียวเลย ซองแรกรู้เรื่อง สำหรับไอ้พวกธาตุแข็งทั้งหลายนะ คือถ้าซองเดียวไม่ออกสองซองนะ ถ้าสองซองไม่ออกนะ คืนมาเลย กล้าพูดแบบนี้ กล้ามากว่าดีท็อกของดิฉันนี่คือ ลองมาแบบแปดล้านชนิดอ่ะ อันนี้คือ the best แล้วตัว Prebiotic เนี่ย มันเป็นอาหารของ Probiotics ซึ่ง Probiotic ตัวนี้มันดียังไง Probiotics ดีอยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวกับการย่อยการดูดซึม ซึ่งตรงนั้นอย่างที่หมอบอกตรงลำไส้อ่ะ มันมีต่อมน้ำเหลืองอยู่เยอะ ซึ่งต่อมน้ำเหลืองมันก็เกี่ยวโยงไปกับเรื่องภูมิคุ้มกันนั่นแหละ ตัว Probiotics อ่ะ ตัวเนี้ยมันเป็น Nanocapsule คือจริงๆอ่ะ Probiotics ดูเหมือนมีทุกอย่างเหมือนกันหมด ประเด็นของ Probiotics มันอยู่ที่ว่ามันเคลือบให้มันผ่านกรดในกระเพาะลงไปจนถึงตรงจุดที่เราต้องการหรือเปล่า นั่นแหละคือประเด็น มันเคลือบ เพราะว่าเข้าไปปุ๊บเจอกรดในกระเพาะโดนย่อยสลายปึ้ง แทบเท่ากับไม่ได้กิน แต่ถ้าสมมติว่ามันเคลือบด้วยเทคนิค nano nano coat nano cap coat เอาไว้เพื่อที่ว่าให้มันไปถึงจุดของมันถึงลำไส้ใหญ่ แล้วไปออกฤทธิ์ มันก็จะมีชีวิตรอด แต่ถ้าสมมติว่าไม่ coat มันไปเจอกรดในกระเพาะ อย่าว่าแต่ลำไส้ใหญ่ หมูกระทะยังย่อย เอ้ยไม่ใช่ อย่าว่าแต่ Probiotic หมูกระทะยังย่อย เอาอะไรกับ Probiotic ก่อน เออ อันนั้นอะคือประเด็นนะคะ ซึ่งสองอันเนี้ยก็หมอก็ฝากเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน เพราะว่าหมอเชื่อว่าโอมิครอนซึ่งจะเป็น topic ถัดไป ทุกอย่างจะพูดในหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าสามทุ่มมีสัมภาษณ์เยี่ยม สองตัวนี้หมอเชื่อว่ามันเสริมภูมิคุ้มกัน และมันช่วยให้กับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะให้กับคนที่ที่ภูมิคุ้มกันแย่ สิวไม่หาย แพ้ง่าย เป็นผื่นตลอดเวลารู้สึกร่างกายอักเสบใดๆ ซึ่งโควิดก็เป็น one of the อักเสบอะเป็น inflame เป็นปอดอักเสบ ดังนั้นมันลดการอักเสบยังไงก็ดีในในร่างกาย การลดการอักเสบยังไงก็ดี ฉะนั้นหมอเชื่อว่าสองตัวนี้จะดีนะคะ ในการเสริมภูมิคุ้มกัน เพราะตัวนี้เอาง่ายๆ Probiotics ของหมอก็คือ อ่ะเดี๋ยวพูดหมออีกพูดชั้น Probiotics ของแม่ก็คือมันผ่านอ่ะมันสอบผ่านกรดในกระเพาะอาหาร แล้วไปออกฤทธิ์การทำงานที่ลำไส้ใหญ่เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ โปรสิบ สิบกล่องตกกล่องละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สามกล่องสามชิ้น คือของหมอราคาเท่ากันหมด ทั้งหมดที่จะพูดนี่คือราคาเท่ากันหมด ก็คือสามชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้าชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบชิ้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือตกชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อืม อันนี้นะคะ ก็คือเป็น Probiotics ทนทานผ่านกระเพาะไปออกฤทธิ์ตรงลำไส้ ทนเหมือนหน้าใครบางคน เออ ส่วนผู้นำหน้าด้านไม่ยอมลาออกแต่ดีท็อกซ์ออกพรุ่งนี้เลย เออ แคป เออ แคป โอเค อันนี้ก็เป็นตัวที่เสริมภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่กักตัวจนอ้วนล่ำหรือว่าคนที่คิดว่าเป็น post covid มาละออกกำลังกายไม่ได้ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่า long covid post covid แล้วมันแบบมัน burn เอาไม่ดี เมตาบอลิซึมไม่ดี เมตาบอลิซึมเสีย work from home ใดๆ สองซองก่อนออกกำลังกาย หรือ หนึ่งซองเช้าเย็นเพื่อเพิ่มการเผาผลาญคือตัว Burn นี่ก็ สี่เก้าเก้า เหมือนกัน คละได้ตัวที่คละได้ก็มีดีท็อก ตัว Burn Probiotics คอลลาเจน คอลลาเจนอยู่ไหนวะ ไม่มี โอเค ขายกันอย่างนี้เลย คอลลาเจนของหมอ type หนึ่ง สอง สาม type หนึ่งกับ type สามของคอลลาเจนช่วยเรื่องผมข้อกระดูก เอ้ย ผมผิวเล็บ type สองช่วยเรื่องข้อกระดูก ข้อเข่ากระดูก อันนี้มันมีทั้งหนึ่ง type สอง type สอง type สามมีทั้งสาม type มัดรวมมาเลย มัดรวมทั้งหมดมีประโยชน์กว่าบางคนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนเป็นโปรตีน โปรตีนต้องมีฟอง ถามว่าทำไม เนื่องจากว่าไข่ขาวคือโปรตีนบริสุทธิ์นักกล้ามเขากินไข่ขาวกัน ไข่ขาวตีปึ้ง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 ขึ้นมาเป็นวิปครีม ฉะนั้นถ้าคอลลาเจนชงแล้วใสก็จะงง แล้วคอลลาเจนที่แท้ คอลลาเจนที่แท้ที่เกรดดีที่สุด จะต้องชงเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วตัวคอลลาเจนลอย เพราะอะไร เพราะว่าโมเลกุลดาวตันของคอลลาเจนจะต้องเบา ดูดซึมง่าย ฉะนั้นถามว่าแบรนด์ซุปไก่อะมันก็เท่ากับไข่ไข่ไข่ไก่ใบหนึ่งทำไมมันไม่กินไข่ล่ะ เพราะแบรนด์ซุปไก่เป็นนาโนโมเลกุล มันดูดซึมง่าย เขาก็เลยให้ผู้ป่วยกินไง เนื่องจากมันไม่ต้องใช้พลังงานในการย่อยมาก ดังนั้นคอลลาเจนเนี่ย ถ้าคอลลาเจนของหมอลองตั้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งดิ คอลลาเจนจะลอยขึ้น เพราะว่ามันเบา เพราะมันเป็นนาโนโมเลกุล อันนี้ก็เป็นคอลลาเจนของหมอนะคะ ก็สั่งได้ใน ไลน์ แอด ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ตามที่ปักหมุดไว้ แล้วก็ตัว Firming Gel นะคะ ก็คือใครที่ผอมกำลังจะอ้วน อ้วนกำลังจะผอม ผอมแล้วเหี่ยวก็ทาได้ Firming Gel เย็นๆ เลิศอยู่ใช้ได้ แล้วก็กันแดด อันนี้เนี่ยหมอต้องบอกว่าทำไมกันแดดของหมอมันเลิศ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เหมือนกันเลยหมอ พี เอ สามบวก แห้งแบบไม่มันคุมมันทุกสิ่งอย่างอัน ทารองพื้นได้เหมือนเหมือนกับชาวบ้านทำไม เพราะหมอเอากันแดดของหลาย ๆ ยี่ห้อเป็นสิบอะน่าจะเป็นร้อยอยู่นะ เข้าตรวจในแลบ เฮ้ย เอส พี เอฟ แม่งไม่ถึง หมอก็เลยแล้วแบบ แล้ว เอส พี เอฟ จะลดลงเรื่อยๆ อ้าว มันมีอย่างนี้ได้เหรอวะ ก็เลยไปหาแลบที่แบบ เอส พี เอฟ ได้ห้าสิบจริงๆ จนมันออกมาเป็นอันดันนี้ ก็คือเป็นกันแดดของหมอนั่นเอง ลองไปใช้ค่ะเนื้อดีมาก ส่วนอันนี้เป็นเซรั่มสองตัวนะคะ ทารวมกันได้เพราะมันไม่ใช่วัคซีน ถามว่าต่างกันยังไง ตัวนี้เป็น whitening ง่ายๆเลย แล้วก็เติมผิวน้ำน้ำตื้นปีตัวนี้จะเป็นฉ่ำวาว ตัวนี้เป็นไฮยา เป็นน้ำลึก เป็นปลาน้ำลึก เป็นไฮยา ก็คือเป็นเติมผิวน้ำลึก ให้ให้ผิวมันฟู ตัวนี้ผิวฉ่ำวาว แล้วก็มีตัว niacinamide แล้วก็มีตัว whitening นะคะ ตัวนี้เป็นสองตัว ก็ชิ้นละ สี่เก้าเก้า เหมือนกัน หมดเลยทุกสิ่งอย่างอัน ชิ้นละ สี่เก้าเก้า อ่ะ จบการขาย add ไลน์ at ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ อย่าลืมอุดหนุนดิฉันด้วย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ไลฟ์นี้ให้โปรไพลี่ โปรไพลี่ก็คือ ทุกชิ้นเลย ของดิฉันมีประมาณ เจ็ดแปด อย่างอ่ะ อ่ะ เซรั่มสองชนิดนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ whitening แล้วก็ผิวฉ่ำวาว ผิวเกาหลี ผิวฉ่ำวาว เคลือบฉ่ำวาว ตัวนี้เป็นไฮยา ผิวเติมผิวฟูน้ำลึกนะคะ ไฮยาก็คือไฮยาจริงๆก็คือ hyaluronic acid ก็คือไอตัวเดียวกับที่ฉีดเป็นฟิลเลอร์ แต่ตัวนี้เป็นไฮยาทานะคะ ไอฟิลเลอร์อีกแล้ว ใช่ ฟิลเลอร์แหละ ยังไม่ได้เอากลับบ้าน ยังไม่ได้เอากลับเลย ก็คือฟิลเลอร์เนี่ยแหละจ้ะ ฟิลเลอร์ เหมือนกัน แต่ว่านี่แบบฉีด นี่แบบทา อันนี้ก็คือไฮยา โอเค สี่เก้าเก้า เหมือนกัน ถ้าหมอทำมาไม่ต้องกลัวแพ้ ไม่รู้ขายมา เค เค ซี สิบหก ปีอ่ะ อืม ไม่มีใครแพ้ สอง สองตัว ทาผสมกันได้ เอาทาเทผสมกันแล้วทาได้เลย มันเป็นน้ำ ไม่มีความมัน no ไข่ no น้ำมัน base water base หมด แล้วก็กันแดดที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ จริงๆ และกัน blue light ได้นะคะ ใครเล่นหน้าจอคอมอ่ะ กรุณาทาด้วยถึงแม้อยู่ที่บ้าน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก และ เอส พี เอฟ จริงๆ อันนี้หมอตรวจจากแลบทุกแลบเลยได้ Firming Gel นะคะ แล้วก็เนี่ยที่หมอบอก กักตัวจนอ้วนล่ำตัวนี้ดีจริงๆ สิบห้าซอง เลิศ คือ burn ตัวนี้ดีชอบ มันมีพริก มันมีอะไรอย่างเงี้ย มันมีแคปไซซิน มันมีใดๆ แล้วก็ตัวนี้ Probiotics อันนี้ recommend สำหรับทุกคน ดีท็อกทาให้ลอง และก็หมดสต็อกเร็วมากรีบ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นโปรไพลี่ก็คือ ห้าชิ้นน่ะ จะแถม Probiotics เพิ่มอีกกล่องหนึ่ง ใช่ เป็น หก ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะโปรไพลี่และให้เฉพาะไลฟ์นี้นะ สามวันไม่ให้ละ ต้องบอกว่าเป็นโปรไพรี่ค่ะ ไพรี่มาจากไพวัน โอเค ถ้า สิบ ชิ้นแถมไปเลยอีกสอง เป็น สิบสอง ชิ้น สี่พันเก้าร้อย ตกชิ้นละสี่ สามร้อยกว่า สี่ร้อยแถวๆเนี้ย แถมไป สิบ แถม แถม สอง อันนี้นะคะ add ไลน์ at ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปเลย now มี at ด้านหน้านะคะ รีบ วันนี้กรุณาสนับสนุนดิฉันโดยการซื้อผลิตภัณฑ์ เพราะว่าดิฉันเอาเงินออกจากไอ้ที่ไลฟ์ไลฟ์แล้วคุณให้ star ให้ดาวมาไม่เป็นใครก็ได้สอนทีว่าเอาดาวออกมาเป็นเงินยังไง ยังไม่เคยทำเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กรุบกรุบ